สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาหาเก็บเห็ดคือเก่านะครับเนาะ เห็นเห็ดแล้วนะครับ สองดอกนะครับ น่าจะเป็นเห็ดคล้ายๆ เห็ดไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เพิ่นเกิดอยู่คู่กัน โอ้ บ่แม่นเห็ดไข่พ่อแม่พี่น้อง บ้านผมเอิ้นเห็ดข่าครับ แต่เขาเจ้าบ่ค่อยนิยมกินนะครับ เห็ดข่า ถ้าไปแกงเพิ่นจะออกขิวๆ แล้วก็ออกเผ็ดๆ จักหน่อยนะครับ ขิวๆ หืนๆ นะครับ เป็นหืนๆ จักหน่อย แต่ก็กินได้นะครับ บ่ตายเบี้ยนะครับ กินได้อยู่ แต่เขาเจ้าบ่ค่อยนิยมกินนะครับ จะเป็นเห็ดข่านะครับ เห็ดข่า บ่แม่นเห็ดไข่นะครับ ดอกเพิ่นคล้ายๆ กันซื่อๆ นะครับ ถ้าเป็นเห็ดไข่ หัวเพิ่นจะเป็นออกเขียวๆ จักหน่อยเนาะ ถ้าเป็นเห็ดข่าเนี่ย เพิ่นจะเป็นดอกแบบนี้แหละครับเนี่ย ออกเหลืองๆ จักหน่อย เห็ดข่า บ้านผมเอิ้นเห็ดข่า พ้อเห็ดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง จะเป็นเห็ดกอขาวนะครับ น่าจะเป็นเห็ดกอขาว ดอกเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นออกดอกเดียว ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน ดอกบ่ใหญ่ดอกพ่อแม่พี่น้อง ดอกเดียว เก็บหลายๆ ดอกตื่มกันก็พอได้แกงดอก พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ้อเห็ดก่อแดงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ดอกหนึ่งนะครับ ดอกใหญ่เติบอยู่ เข้ามาหาเก็บเห็ดมื้อนี้เพิ่งพ้อเห็ดก่อแดงนะครับ ดอกเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งพ้อเป็นดอกแรกนะครับ ส่วนมากมีแต่เห็ดข่าเห็ดไข่แปงสันเนาะครับเนาะ ที่ผมเก็บมานะครับมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ได้ดอกใหญ่เติบนะครับ เห็ดก่อแดง เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง อู้ ดอกใหญ่อยู่ด้วยเนาะ แต่เสียดายเพิ่นออกดอกเดียว อู้ ดอกใหญ่ ดอกกำลังงามเลย แต่เก่านี่เพิ่นออกเป็นหมู่นะครับ ออกเป็นหมู่เป็นพวกนะครับ ออกอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ เดี๋ยวไปแดงๆ จึ้งๆ เพิ่นละพ่อแม่พี่น้อง ดอกกำลังงามเลย คนก็หลายๆ นะครับมื้อนี้ เห็ดหยังล่ะพ่อแม่พี่น้อง ซูมเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก่อน น่าจะเป็นเห็ดข่านะครับนี่ เห็ดข่า บ่แม่นเห็ดไข่นะครับ เห็ดข่า บางคนก็เอิ้นเห็ดยางนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะมียางออก เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ยางเพิ่นออก เพิ่นจะมียาง บางคนก็เอิ้นเห็ดยาง แต่ว่าผมเอิ้นเห็ดข่านะครับ เพิ่นจะขิวๆ จักหน่อยหรอก แต่ก็กินได้อยู่ บ่แม่นเห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เห็ดไข่ดอกเพิ่นจะข้างบนนี่เพิ่นจะออกเป็นสีเขียวๆ แต่ว่าจะดอกคล้ายๆ กันนี่แหละครับ ดอกคล้ายๆ กันเนาะ ได้มาหลายดอกแล้ว เห็ดกอขาว เห็ดกอขาวครับนี่ คือกันละครับ กับดอกเมื่อกี้นั่น คือกันนะครับ แต่ว่าดอกนี้จะดอกงามกว่าเนาะ ดอกใหญ่กว่านิดนึง เห็ดกอขาวกำลังออกพ่อแม่พี่น้อง เห็ดกอขาวออกหลายอยู่ ก็ได้ไปหลายดอกละ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง พ้อเห็ดผึ้งแล้วนะครับ พ้อเห็ดผึ้งแล้วนะครับ โอ้ ดอกงามคักขนาด พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เห็ดผึ้งดอกเขียวๆ เนาะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาไปแกงแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดู ดอกใหญ่พอสมควรอยู่เด้ ดอกกำลังงามเลย ผมจะเอาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ โอ้ ฮากเพิ่นก็ยาวเด้ ดอกใหญ่อยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเห็นดอกเดียวนะครับ เพิ่นอยู่ดอกเดียว ดอกงามอยู่